นี้เราไม่ได้มาแชร์ทริคหรอกพามาดูหน้างาน
อัปเดต 60% ของงานมาบุญคงเรามีธีมในการออกแบบด้วยธีมของล็อบบี้เราออกแบบในสไตล์มินิมอลคาเฟ่
สิ่งนี้ ห้องอ่านหนังสือ
ใช่แล้วซึ่งเป็นธีมลักษณะพาสเทลห้องมะครูเราก็เป็นในธีมลักษณะทรงโมเดิร์นหน่อยนะครับห้องนี้เราทำในลักษณะของธีมสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลยห้องเรียนห้องนี้
ครูตอนนี้ทำอะไรไปบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพวกเราทีม ST Bert Property ค่ะนินจาค่ะ
ใช่แล้ว ครับพี่เบิร์ดเอง
ค่ะวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะแต่วันนี้เราไม่ได้มาแชร์ทริคหรอก
ใช่แล้วครับ ถูกต้อง
แต่เราพามาดูหน้างาน EP ที่ 2
2อัปเดต 60% ของงานมาบุญคง
งานยิ่งใหญ่อลังการแห่งปีของเรา
ถูกต้องแล้วใช่แล้ว
ถึงจะเรื่องเยอะแยะมากมายแต่ก็
ใช่ เรียกว่าทำงานไม่มีวันหยุดปีใหม่ก็ทำยากยาวมาถึงตอนนี้ละครับผม
คือ ไม่ต้องหยุดกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วเรา
ทำทุกวันเนื่องจากว่าเป็นงานห้างเนาะมันก็จะต้อง
ถูกต้อง ใช่ใช่มีเวลาจำกัด
น่านิดนึง
ช้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราทำให้ได้หมดอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะ ทีนี้วันนี้เราจะมาอัปเดตกันว่าหน้างานของเราเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วหลังจาก
ใช่
EP แล้วเราพาไปดู
ตอนนี้เรามาได้สักกี่วันแล้วเดือนหนึ่งในระยะเวลา2เดือน
มาแล้ว ใช่เดือนกว่า
เดือนนิดๆนะ
ใช่เดือนกว่า
ครับตอนนี้หน้างานก็ประมาณ 60% ละ นะครับเดี๋ยววันนี้เป็นถึงไหนละยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูกัน
ไปดูกันเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
เราอยู่กันที่โซนแรก
ครับ
โซนนี้ก็คือเป็นหน้าตาหน้าใจของสถาบัน
ครับโซนล็อบบี้นี่เอง
เนาะ ใช่
ใช่แล้วนะครับเรามีธีมในการออกแบบด้วยธีมของล็อบบี้นะครับ
<laughs> ธีมอะไรคะธีมนี้
เราออกแบบในสไตล์มินิมอลคาเฟ่
จะไปออกแนวคาเฟ่หน่อยทีนี้จะมาพูดถึงโซน
ใช่
pantry ในโซนล็อบบี้กันอันนี้ค่ะพี่ออกแบบให้มีชั้นวางของสลับสีตามธีมของลูกค้า
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง เรียกว่า ล็อบบี้นี้ก็คือ built-in แทบจะทั้งหมดเลย
ค่ะ
ตอนนี้ดูเป็นรูปเป็นร่างก่อนโซนอื่นยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเรายังไม่เห็นแต่ว่าตรงนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็จะเป็นโซน
ใช่
pantry นะครับแล้วก็เริ่มมีติดชั้นวางที่เป็นสีตามที่ลูกค้าต้องการแล้วเราก็มา
ค่ะ ค่ะ
mix match ตามธีม reference สีของลูกค้า
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นเหลืองฟ้าตามที่เห็นแล้วก็มาจัด random สีขึ้นมานะครับแล้วก็พร้อมกับ
ใช่
built-in ต่างๆที่กำลังจะเริ่มเข้ามาติดตั้งนะครับรอบหน้าเราจะมาให้เห็นแบบเกือบ 100% กันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูโซนทางเดิน
ใช่
เห็นโซนเนี้ยก็คือเป็นอุโมงค์ที่เปลี่ยนจากแนวนี้ไปอีกแนวนึง
ใช่ ถูกต้อง ก็คือจากโซนล็อบบี้และก็คือพุ่งเข้าไปสู่ห้องเรียกว่าโซนสำหรับที่เด็กๆจะเข้าไปอ่านหนังสือหรือไปห้องเรียนนะครับเราก็ทำเป็นทางเดินอุโมงค์นะครับซึ่งก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้แต่ทางเดินของเราก็จะมีอะไรอีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราไม่บอกดีกว่าทางเดินของเราจะมีอะไรรอติดตาม
ใช่ใช่
EP หน้าดีกว่าเพราะว่า EP หน้าน่าจะมีความเคลื่อนไหวเยอะ
ถูกต้องได้เลย ถูกต้องถูกต้องใช่เพราะ
เนาะ ความคืบหน้าเยอะ
ตอนนี้เราเริ่มเอา built-in เข้ามาวางแล้วรอบหน้าเนี่ย
ค่ะ
built-in ก็น่าจะเกือบเรียบร้อยดีเราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยธีมมันจะออกมาเป็นแบบไหนยังไง
เรียกว่าน่าจะเห็นเกือบทั้งหมด
ใช่แล้ว
ละเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ครับใช่ครับ ตอนนี้ ใช่แล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ในโซนของทางเดิน
ใช่แล้วครับ
ใช่
โซน walkway นั่นเองนะครับหลังจากผ่านซุ้มที่เราบอกเมื่อกี้นี้มานะ
แบบอุบอิบไว้ก่อนอุบอิบ
ใช่ใช่ใช่บอกไม่ได้บอกไม่ได้
<laughs> บอกไม่ได้บอกไม่ได้เราจะไม่พูด
ใช่ใช่ใช่ ครับครับครับ
แต่แบบคันปากมากเลยนะอยากจะบอกผู้ชมมากเลย
ถูกเดี๋ยวเราพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้เลยอดใจไม่ไหวละ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ส่วนทางขวามือนั้นแล้วก็
อ่า
ห้องอ่านหนังสือ
ใช่แล้ว ซึ่งเป็นธีมลักษณะพาสเทลนิดหน่อยทุกอย่างก็จะดูเป็น
สีสันสดใสมุ้งมิ้ง
ให้เด็กๆแบบมี feeling รู้สึกสนุกกับการอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของห้องพักครูแล้วก็ห้องเรียน
ห้องเรียนใช่แล้ว
เนาะเดี๋ยวเราข้ามห้องอ่านหนังสือไปเพราะว่าเรายังไม่เปิดเผยเราจะเก็บไปก่อน
ใช่
แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูในโซนของห้องพักครูกัน
อืม โอเคได้เลยครับ
โอเค ไปเลยค่ะ ห้องพักครูของเราจริงๆงานมันคืบหน้ามาเยอะแล้ว
ใช่ครับ อืม ใช่ห้อง
มีอะไรบ้างคะห้องพักครูตอนนี้ทำไปอะไรไปบ้าง
พักครูเราก็เป็นในธีมลักษณะทรงโมเดิร์นหน่อยนะครับสไตล์ที่คุณครูชอบนะครับเราก็จะปูพื้นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเป็นลายหินอ่อนนะครับแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
built-in ก็จะเป็นโทนธีมสไตล์แบบสีขาวทรงโมเดิร์นหน่อย
ค่ะ
นะครับพร้อมกับ built-in ชั้นวางสำหรับให้คุณครูสำหรับทำงานเตรียมความพร้อมสำหรับสอนหนังสือได้
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของข้างหลัง
เรียกว่าเป็นตู้โชว์รางวัลเกียรติยศของทางคุณครู
รางวัลใดๆมาโชว์กันตรงนี้วางตรงนี้
ใช่ใช่ซึ่งเราก็ ดีไซน์ built-in ขึ้นมาใหม่นะครับในลักษณะที่แบบไม่เหมือนใคร
ค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นตู้
เป็นบอร์ดสำหรับ
เป็นบอร์ด แต่มีตู้ซ่อนอยู่ข้างใน
ประกาศ information ให้กับนักเรียนก่อนที่จะพาเข้าไปห้องเรียน
เป็นบอร์ด
ก็จะเป็นดีไซน์สำหรับที่เด็กๆสามารถมาดูข้อมูลประกาศสำหรับเกี่ยวกับข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับการเข้ามหาลัย
ใช่
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูโซนห้องเรียนคร่าวๆโซนนั้นก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ นะ ใช่ใช่
เนาะ ไปดูกันเลยค่ะ โซนสุดท้าย
ใช่แล้วห้องเรียนนี่เองครับ
ใช่ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้เหตุผลก็คือว่าเราจะขายไอตัวห้องเก็บของเนี่ย
ถูก ใช่เป็นห้องประตูโดราเอมอน
<laughs> ใช่เข้าไปปุ๊บหายไปปั๊บนะ
ซึ่งจะบอกธีมแวบๆนะจากห้องนี้เพราะมันคือห้องนี้เราดีไซน์ฮะ
เดาเอง เดาเองเลย
บอกนิดนึงไม่อยากบอก
ไม่ได้
ก็บอกธีมมันหมดแล้วอะ
โอเคแล้วแต่
ก็คือห้องนี้เราทำในลักษณะของธีม Japanese Classic นะครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นห้องธีมสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลยห้องเรียนห้องนี้เพราะฉะนั้นนี่เป็นสไตล์แวบๆแรกๆที่ให้เห็นก่อนเราขึ้นงานเรียบร้อยแล้ว
จริงๆอ่ะเรามีในส่วนของพื้นเนาะที่ปูไปแล้วแต่เราไม่ให้ดูหรอกเราหยิ่ง
ครับ ใช่ รวมถึงฝ้าอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันเนาะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอบหน้ามาให้ดูแบบเกือบเต็มกว่านี้
<laughs> ใช่
นะจ๊ะ
เราจะมาอัปเดตอีกทีประมาณ 80% ดีกว่า
ได้ครับ
ว่าแบบมันถึงไหนกันแล้ว
โอเค
เนาะทีนี้หนูอยากให้พี่เปิดให้ดูหน่อยข้างในลูกเล่นมัน
ทำไมเปิดไม่ได้มันไม่มีอะไร
อ่ะเหรอ
มันก็เป็นของอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดนะ
อ๋อ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชม
ใช่เพราะมันคือประตูสไตล์ญี่ปุ่นที่เราออกแบบมาเป็นห้องเก็บของหลังห้องเรียน
ใช่ ค่ะ
เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลที่เราพาชมอันนี้ก็คือเป็นที่เราอัปเดตล่าสุด
ใช่ วันนี้ 60% ก่อน
60% แล้ว
ครับเดี๋ยวรอบหน้าพามาดูที่แบบเกือบเสร็จมากกว่านี้
ใช่
นะครับน่าจะสวยงามมากขึ้นกว่านี้แน่นอนอยู่แล้วนะจ๊ะ
ไว้คลิปหน้ามาเจอกันนะคะ
ครับ
จะได้ดูว่าแบบเฮ้ยมันอัปเดตไปถึงไหนแล้ว
โอ้
งานของเราจะสวยแค่ไหน
แน่นอน
รอติดตามกันนะคะ
ครับเรื่องไหนเกี่ยวบ้านที่คุณคิดว่าทำไม่ได้เราทำให้คุณได้ครับปรึกษาเรา ST Bert Property ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามพวกเรา ST Bert Property อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ